สวัสดีครับพี่ยามิน วันนี้เป็นไงบ้างดูเหนื่อยพอสมควรเลยนะ
เหนื่อยเหนื่อยมากครับ
ไป
ไปหยุดไป4 ปีไฟแรกนะว่า4 ปีไม่เหนื่อย
เป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยวันนี้
ก็ หมดด้วยคิดได้แต่ว่าทำเราต่อยปุ๊บเราคิดได้ทำไม่ได้
วันนี้เห็นจะออกลูกเข่าลอยหลายลูกเลยแต่ว่าโดนเขา
<laughs> กระโดดไม่ขึ้นเลย
<laughs> มันเป็นจังหวะยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ เราคิดว่าเราน่าจะเข่าลอยน่าจะขึ้นแต่ว่าพอถึงจังหวะจริงๆแล้วเขาเดินมาปุ๊บมันโดดปุ๊บมันไม่ถึง
อืม
เพราะว่าเรายังไม่ ร่างกายมันยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่
สภาพไฟนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะ
60% ได้
อ๋อ60%แต่ว่าจริงๆก็ซ้อมมาเต็มร้อย
ซ้อมมาเต็มร้อยแต่ซ้อมกับชกมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
แล้วเรื่องน้ำหนักนี่มีปัญหาไหมวันนี้
น้ำหนักนี้ก็ ไม่มี
สบายสบายเลยไหม
ไฟหน้าน่าจะสบายกว่านี้เพราะว่า ผมหยุดไปนานแล้วก็กลับมาลดไฟแรก
พูดถึงคู่ชกหน่อยวันนี้คู่ชกอึดไหม
ก็ จริงๆผมก็ดูเขาต่อยมา เขาต่อยวันลุมพินีมาอะไรมาแล้วก็ดู ก็แข็งแรงครับ
แต่วันนี้ก็ถ้าไม่ได้ศอกลูกนั้นก็น่าจะลำบากอยู่พอสมควรเลยครับ
ไม่ได้สอบไม่ได้แล้วก็เหนื่อยอยู่
วันนี้ชัยชนะนี่อยากมอบให้ใครบ้างครับ
ก็วันนี้ให้กับทุกคนให้กับลูกให้กับ ลูกพี่ให้กับทุกคนก็ ขอเวลาอีกหน่อยกำลังทำร่างกายใหม่
วางแผนเป้าหมายไว้ยังไงบ้างต่อไป
ก็อยากจะเซ็นวันใหญ่วันนี้ไม่ชิดเลย ครับแต่ว่าทำฟอร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วก็ตั้งเป้าไว้
แล้วตอนนี้กลับมานี่จะเป็นมวยอะไรมวยบู๊หรือว่าเป็นมวยฝีมือเหมือนเดิม
ค่อยๆปรับตรงไปเรื่อยๆครับ
ก็ดูลูกเกมบนเวทีเนาะ
จริงวันนี้ก็ปรับตรงมาแต่ว่า พอมาชกจริงมันออกแล้วมันรู้สึกหมด มันเหนื่อยมากอะพี่ผมก็เลย ต้องประคองตัวเองไปเรื่อยๆก่อน
โอเคครับทิ้งท้ายนะครับฝาก FC แฟนมวยช่วยติดตามหน่อยครับ
ก็ฝาก พี่น้องแฟนคลับครับแฟนมวยก็ ฝากติดตามครับก็อีกหน่อยก็ จะทำให้ ดีกว่านี้ครับ
โอเคครับก็แสดงความยินดีด้วยครับ
ครับ